วันนี้เรามานั่งคุยกันนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้หลังจากที่เรารู้จักกันในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราคงจะต้องมานั่งคุยกันต่อไปว่า เออ และในแง่ของประเทศไทยเรา แล้ว เอส เอ็ม อี ประเทศไทยเราเนี่ย มันควรจะพัฒนาต่อกันยังไงดี แต่ก่อนอื่นที่เราจะเดินหน้านะครับ เราคงจะต้องกลับมานั่งคุยกันกันว่า ที่ผ่านมาเนี่ย เราทำอะไรกันไปบ้าง แล้วเราก็รัฐบาลเองนะมีมีมีแผนสนับสนุน เอส เอ็ม อี มากน้อยแค่ไหนอย่างไร ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ รัฐบาลเองได้มีการ ให้การสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดกิจการประเภทหนึ่งขึ้นมานะ กิจการนั้นคือบริษัท เขาเรียกว่า International Trading Company นะครับ บริษัท International Trading Company สมัยนั้นเนี่ยมันก็มีอยู่ประมาณ สิบ บริษัทนะครับ ซึ่งในเกณฑ์และวิธีการในการปฏิบัตินั้นเนี่ย บริษัทประเภทนี้เนี่ย จะต้องทำหน้าที่ในแง่ของการสนับสนุนและ ทำการขายสินค้าไทยออกมาในสู่ตลาดโลก แต่ตอนนั้นทุกคนคงจะเข้าใจนะครับว่า ประเทศไทยเราเองเนี่ยเรามีสินค้าไม่มากนักนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะที่เป็น โอ อี เอ็ม นะฮะ แล้วก็รับจ้างผลิตซะมากกว่า สินค้าของประเทศไทยเราเองก็จะเป็นสินค้าพื้นฐานนะ มีข้าว มีไม้ มียางพาราอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในกรอบที่เราจะผลิตและสินค้าอะไรมากมายคงทำไม่ได้ เอ่อเราอาจจะมีการค้าอยู่บ้างนะในส่วนของการขายสินค้าที่เป็นของผู้ผลิตรายอื่นนะในประเทศ แต่ก็แน่นอนที่สุดมันก็จะติดปัญหาเรื่องของการที่บริษัทเหล่านั้นมีแบรนด์นะฮะแล้วก็มีการขายผ่านระบบเอเจนต์ในต่างประเทศด้วยเช่นกัน มันก็เลยทำให้การสนับสนุนของ บี โอ ไอ สมัยนั้นเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยเหลือบริษัทที่สามารถจะทำธุรกิจประเภทนี้ได้อยู่เพียงแค่สามบริษัทเท่านั้น เหตุผลเนื่องจากว่าการที่ไม่สามารถจะทำได้ตามกรอบนโยบายนะ และการทำการตามยอดนะที่กำหนดไว้ในการได้รับการส่งเสริมนะ ซึ่ง ในกรอบของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่ทุกคนก็ต้องมานั่งจดจำนะฮะ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะ บี โอ ไอ นะและสภาพัฒน์ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ก็ทำก็มีความคิดว่าตอนนั้นนะเราเราคิดอะไรผิดไปหรือเปล่านะ เอ่อซึ่งในส่วนนี้เนี่ยต้องต้องบอกกันนะครับว่าคอนเซปต์เรื่องนี้เนี่ยผมถือว่าประเทศไทยเนี่ยพัฒนามากนะฮะแล้วก็มองภาพได้ขาดมองภาพได้เข้าใจนะครับเพราะกรอบวิธีการคิดอย่างกรณีที่เป็น International Trading Firms เนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะครับเป็นวิธีและโมเดลที่ถือว่าประเทศไทยเป็นประเทศแรกๆนะ ในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาที่ได้รื้อฟื้นและให้การสนับสนุนธุรกิจประเภทนี้ขึ้นมา เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับทั้งหลายแหล่เนี่ย ประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะเนื่องจากว่าบริษัทประเภทนี้ทั้งนั้นนะครับ อันนึงที่เห็นได้ชัดเจนอันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงประเทศในแถบยุโรปนะครับเพราะประเทศในแถบยุโรปก็เป็นลักษณะนี้ด้วยกันทั้งหมดนะครับ แต่ในในประเทศในแถบเอเชียประเทศแรกที่ทำขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จคือประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะมีบริษัทที่เขาเรียกว่าโซโกโชชะนะฮะเป็นบริษัท ทำการค้า ต่างประเทศนะครับที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ประมาณสิบบริษัทนะฮะซึ่งในสิบบริษัทเหล่านี้นะครับเชื่อไหมครับว่าแม้แต่ปัจจุบันนะครับ การที่คนญี่ปุ่นเองจะเข้าทำงานนะ อันสิบอันดับแรกของบริษัทที่เข้าทำงานยากที่สุดและมีคนมีคนต้องการจะเข้าไปทำงานมากที่สุด เจ็ดบริษัทในสิบบริษัทจะต้องเป็นบริษัทในกลุ่มโซโกโชชะเสมอ และเป็นอย่างนี้มาทุกปีนะครับเพราะอะไรเพราะเป็นธุรกิจที่ได้เติบโตมีอนาคต และมีความมั่นคงแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ concept วิธีการอย่างนี้เนี่ย ทาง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 ประเทศไทยทางรัฐบาลไทยเองก็ก็ให้ความสำคัญมาตลอด ก็เลยกลับมานั่งคิดใหม่แต่เนื่องจากว่าในตอนหลังเนี่ยทางรัฐบาลเราเราก็อยากที่จะดึงนักลงทุนต่างประเทศนะครับที่จะมีการตั้งบริษัทที่ทำการค้าข้ามชาติอย่างนี้นะครับ ให้มาตั้งสำนักงานในประเทศไทยมากขึ้น เราก็เลยได้มีการกำหนดแล้วก็ให้การสนับสนุนบริษัท ที่เป็นบริษัทค้าข้ามชาตินะครับให้มาตั้งสำนักงานในประเทศไทยแทนนะครับ ซึ่งกรอบวิธีการนั้นนะได้มีการประกาศขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะซึ่งก็จะมีบริษัทประเภทนี้เริ่มเข้ามาในประเทศไทยบ้างนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ รัฐบาลไทยเองได้เปิดแต่ว่าไม่ได้เปิดสำหรับไม่ได้เปิดสำหรับบริษัทประเทศไทยที่จะต้องได้รับการสนับสนุนในเรื่องนี้ มันก็จะกลายเป็นว่าเรากำลังให้ต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเพื่อจะใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการค้าเข้าไปในอาเซียนทั้งหมดนะครับ เอ่อ แต่แต่เนื่องจากว่าเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยเราคงต้องกลับมา rethink อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะซึ่งในขณะนี้เองผมก็เชื่อว่าทางรัฐบาลกำลังมองเรื่องนี้อยู่นะครับ แต่ขณะเดียวกันผมอยากจะให้พวกเราทุกคนเนี่ย คิดตามนะครับ ประเทศไทยเราเองเนี่ยมีนโยบายที่เป็นนโยบาย ยี่สิบ ปีของประเทศนะครับที่ประเทศไทยเราเองจะต้องเป็น trading nation นะครับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ การเป็น trading nation เพราะอะไร เพราะประเทศไทยเราเองเราต้องยอมรับเราเป็นประเทศผู้ผลิตก็จริงเราเป็นประเทศส่งออกนะครับ เพราะเราเป็นเราเป็นประเทศที่ทำ net export อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเป็น trading nation เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องขายสินค้าจากของประเทศไทยอย่างเดียว เราสามารถจะทำการ matching โดยการที่เอาความต้องการในต่างประเทศนะครับ โดยการที่เราสามารถจะหาสินค้าจากประเทศในเครือข่ายนะโดยเฉพาะยิ่งประเทศในอาเซียนด้วยกันนะที่เขาอาจจะมี network ไม่พอนะมาทำงานร่วมกันนะ แต่ขณะเดียวกันต้องจุดหนึ่งที่มันเราถือเป็นจุดที่ดีก็คือว่าการขนส่งนะฮะ เรือ ทั้งหลายแหล่ในการในการขนสินค้าเนี่ยนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะผ่านช่องแคบมาลากา ทั้งหมดนะทั้งโลกนะจะอยู่ที่นี่หมดเลย ดังนั้นประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศใหญ่มีมีแหล่งการผลิตสินค้าของตัวเองและมีสินค้าที่หลากหลายนะฮะ มันก็เลยเป็นเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงมากในการที่เราจะเป็น trading nation แล้วก็ทำการค้าผ่านระบบการขนส่งด้วยระบบการส่งทางเรือนะ ที่น่าจะได้รับราคาที่เหมาะสมและ effective ที่สุดนะครับเพราะว่าจำนวนเรือที่มาแล่นในบริเวณนี้มีสูงมากนะฮะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองนี่มันคือจุดเด่นและจุดดีนะแต่ก็ต้องต้องอธิบายก่อนนะครับว่าถึงแม้ว่าเราจะมีความพยายามนะฮะมีความมีความเข้าใจในภาพตลาดก็ตาม แต่เนื่องจากว่าโลกเนี่ยมันไม่ได้หยุดรอนะครับ ประเทศไทยเราเองเราเราติดอยู่ในวังวนของการแก้ปัญหามาประมาณเกือบยี่สิบปีนะครับ แต่จุดหนึ่งที่เราเราเห็นภาพนะครับแล้วก็เข้าใจการเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดก็คือ globalization นโยบาย globalization เนี่ยนะครับจริงๆมันเริ่มเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะฮะ มันเกิดอะไรนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมัน สำหรับประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยต้องการที่จะควบคุม และลดต้นทุนนะในการลงทุนผลิตสินค้า โดยการที่เขาพยายามหาแหล่งผลิตสินค้าที่ต้นทุนราคาถูกที่สุด นะแล้วก็ซื้อของในปริมาณมากนะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อควบคุมการลงทุน และสามารถจะทำได้กำไรสูงสุดในการทำการค้าในประเทศเขาในประเทศของเขาเอง ซึ่งซึ่งในสถานการณ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มาที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็คือว่าบางครั้งเราเราจะได้รับออเดอร์สินค้าที่มีการวางแผนก่อนล่วงหน้าเกือบสองปีนะครับ เพื่อผลิตสินค้าหนึ่งล้านชิ้น แต่สินค้าหนึ่งล้านชิ้นนั้นน่ะจะผลิตครั้งเดียวและเมื่อหมดแล้วก็หมดเลยนะครับซึ่งไอ้อย่างนี้เป็นสิ่งที่นิยมมากนะฮะในยุโรปและอเมริกานะครับเพราะมันทำให้ลูกค้าน่าสนทำให้ลูกค้าสนใจน่าสนใจแล้วก็ติดตามนะดังนั้นเมื่อสมัยก่อนที่เราทำเนี่ยเราก็จะทำอย่างเงี้ยผลิตสินค้าหนึ่งล้านชิ้นให้กับห้างนะแล้วห้างก็จะขาย ถึงเวลาทำการ พี อาร์ ก่อนลูกค้าจะมาซื้อแต่แล้วเราจะกำหนดว่าในปีต่อไปเราก็จะออกมาอีกนะแต่จะเป็นสีอื่นนี้เป็นต้นนะครับมันก็ทำให้เกิดการติดตามแล้วก็เกิดการตลาดที่ที่มั่นคงนะเขาก็ลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมากดังนั้นเป็นจะเป็นที่นิยมนะแต่ globalization ในปี สองพันสิบสาม เนี่ยมันดีไหม มันก็ดีสำหรับประเทศ อย่างประเทศไทย และประเทศที่เป็นประเทศเอ่อ emerging market เพราะอะไรเพราะว่าประเทศพวกเราเองเนี่ย เราจะมักจะเก่งเรื่องเกี่ยวกับการผลิตสินค้านะครับแล้วก็ต้นทุนเราควบคุมได้เพราะเรามีแรงงานฝีมือที่มีคุณภาพ แต่จุดหนึ่งที่เราพลาด แล้วเราเราขาดมากๆก็คือการตลาดนะครับ เราไม่รู้เลยครับว่าเราจะออกแบบสินค้ายังไงนะเราไม่รู้เลยครับว่าเราจะขายสินค้านั้นยังไงในระบบการค้าในระดับในระดับโลกนะครับดังนั้นเราก็จะพัฒนาตามไปนี้ไปเรื่อยๆนะครับลูกค้าก็สั่งออเดอร์มาถึงเวลาลูกค้าบอกโอเคหมดออเดอร์แล้วก็จบนะแล้วก็ทำออเดอร์ใหม่ออกแบบใหม่ตาม design concept ของลูกค้า ดังนั้นเราก็จะวนอยู่นี้ตลอดเวลา จนกระทั่งสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเอฟเฟกต์ประเทศไทยค่อนข้างจะมากก็คือการที่ประเทศจีนเข้าสู่ ดับเบิลยู ที โอ นะ ประเทศจีนเข้าสู่ระบบ ดับเบิลยู ที โอ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะ สิ่งที่ดีคืออะไรนะซึ่งมันก็ทำให้ประเทศจีนซึ่งเป็นประเทศหลังม่านไม้ไผ่เนี่ยนะ ปรับนโยบายมาเป็นแหล่งโรงงานผลิตสินค้าของโลก เพราะฉะนั้น <coughs> เวลาที่จีนทำการผลิตเนี่ยเขาไม่ได้ผลิตคนเดียวนะฮะ ประเทศจีนใช้ระบบคลัสเตอร์ในการบริหารจัดการสินค้านะก็คือว่าสินค้าหนึ่งตัวอาจจะประกอบด้วยประมาณห้าโรงงานที่จะรับรับผิดชอบงานในแต่ละส่วนที่ตัวเองชำนาญประกอบกันขึ้นมาเป็นสินค้าหนึ่งตัว แล้วก็ทำการส่งออกนะซึ่งในวิธีการอย่างนี้เนี่ยมันทำให้ต้นทุนของประเทศจีนนั้นถูกกว่าประเทศอื่นอย่างมากนะแล้วมันก็ทำให้ประเทศจีนนั้นกลายเป็นศูนย์กลางนะฮะของทุกคนที่จะวิ่งซื้อสินค้าจะวิ่งไปที่ประเทศจีนก่อนนะเพราะฉะนั้นจากตรงนั้นเองเนี่ย ประเทศไทยเราเองซึ่ง โรงงานเราเองเนี่ยมีขนาดเล็กกว่าประเทศจีนอย่างมากนะครับระบบการตลาดที่ยังอ่อน อ่อนกว่านะครับเพราะประเทศไทยเราเราไม่ได้ขายสินค้าราคาถูก แต่เราขายสินค้าที่คุ้มกับราคาที่จ่ายนะฮะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองเนี่ย ประเทศไทยเราเองเราก็ถือว่าบางทีเราก็มาได้ถูกทางเหมือนกันนะยกตัวอย่าง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย รัฐบาลไทย ก็เลย ทำโครงการขึ้นมาอันหนึ่งก็คือ โอ ท็อป นะ โอ ท็อป คือโครงการที่ดีนะจุดประกาย เอส เอ็ม อี นะฮะจุดประกายชุมชนนะฮะให้ผลิตสินค้าจากภูมิปัญญาตัวเองนะซึ่งโครงการนี้เนี่ยต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะฮะประมาณยี่สิบเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับซึ่งถามว่าโครงการนี้ดีไหมดีน่าสนใจนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าสมัยนั้นตอนที่เราที่เรา launch โครงการ โอ ท็อป ออกมาเนี่ยผมเองผมก็เป็นคณะกรรมการอยู่ในนี้ตั้งแต่ต้นนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าได้เป็นที่นิยมอย่างมากลูกค้าชอบอย่างมากแต่ ผู้ประกอบการนั้นน่ะผลิตสินค้าได้แต่ไม่รู้จักการทำการตลาดนะครับไม่รู้จักว่าเวลาที่เราจะบริหารจัดการกับลูกค้าควรจะทำยังไงนะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นเองโครงการนี้ก็เลย ค่อนข้างที่จะ ยังคงอยู่นะฮะแต่ว่าคงจะต้องกลับมาให้การสนับสนุนต่อไปในอนาคตนะฮะ นอกจากนั้นเองเนี่ยเพื่อเป็นการแก้ลำนะทำให้โครงการ โอ ท็อป สามารถต่อยอดและสามารถจะพัฒนาต่อได้อย่างอย่างมั่นคง รัฐบาลไทยสมัยนั้นก็ได้เกิดโครงการขึ้นมาอันหนึ่งชื่อว่า Thailand Marketplace ก็คือโครงการการตลาดนะพื้นที่การตลาดเพื่อนำเสนอสินค้าลงไปในพื้นที่เป้าหมาย ซึ่งพื้นที่เป้าหมายคือประเทศหลักๆประเทศใหญ่ๆนะซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ดีแต่เมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยก็ก็มีการล้มเลิกไปนะครับบริษัทผมเองก็ถือว่าเป็นบริษัทหนึ่งนะที่รับผิดชอบในสินค้ากลุ่มไลฟ์สไตล์ทั้งหมด นะซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการต่อยอดที่เรากำลังพยายามจะ อุดช่องโหว่ช่องโหว่และจุดสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องทำการตลาดอย่างมั่นคง ดังนั้นเนี่ยในขณะนี้เนี่ยนะเอ่อจะเห็นได้ว่าพัฒนาการของ ไอ ที เอฟ มันผ่านมาด้วยมรสุมเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปประเทศไทยเราเองเนี่ยซึ่งเรามีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จำนวนมากกว่า ห้า ล้านรายนะครับผลิตสินค้าที่มีความหลากหลายมากสินค้าเหล่านี้เนี่ยได้พิสูจน์แล้วนะครับได้รับว่าได้รับความนิยมและเป็นที่สนใจของของเอ่อผู้ซื้อ นานาชาตินะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะทำอย่างไรต่อไปโอกาสมีหรือเปล่าแล้วเราจะเดินหน้าได้ยังไงนะเราสามารถจะใช้โอกาสของบริษัทที่เขาเรียกว่า International Trading Firm ได้หรือไม่ก็เดี๋ยวคงจะต้องว่ากันต่อไปในสเต็ปต่อไปครับ